สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมาตามข่าวสารวันเสาร์แบบนี้ครับโอ้โหรายงานจากเลเกฟล่าสุดครับ บอกเลยครับบอกว่าเรอัลมาดริดเปิดก่อนให้ปูดครับเตรียมเปิดตัวเอ็มบัปเป้ในฐานะซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของสโมสรในวันจันทร์นี้ กองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้โบกมือลาเปเชแล้วนะครับและมีข่าวลืออย่างหนักว่าเขาจะย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเจอกับดอร์ทมุนด์ในคืนนี้นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่เมื่อจบลงแล้วคาดว่าพวกเขาจะประกาศคว้าตัวเอ็มบัปเป้ในวันจันทร์นี้หรือภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังเกมนั้นจบไปก็คือเกมคืนนี้จบภายในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเปิดตัวเอ็มบัปเป้ ในระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมชาติเมื่อวันพฤหัสบดีเอ็มบัปเป้ยังได้ถ่ายรูปและแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลเรอัลมาดริดอีกด้วยซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าเป็นไกลๆแหละว่าเขาจะย้ายมาที่ซานติอาโกเบร์นาเบวในอีกไม่ช้า ความสัมพันธ์ระหว่างเอ็มบัปเป้กับนาเซอร์อันเคลาฟีประธานของเปเชนั้นยังคงแข็งแกร่งแม้มีข่าวลือว่าทั้งคู่เกิดความแตกแยกเกี่ยวกับเงื่อนไขการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวของเอ็มบัปเป้ก็ตามนะครับ แนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างเอ็มบัปเป้ย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดแพรงในฐานะดาวซัลโวตลอดกาลของเปเชทำไว้ สองร้อยห้าสิบหก ประตูจากการลงเล่น สามร้อยแปด นัดตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีกับทางเปเชนะครับ โอ้โห ล่าสุดครับรอรับได้เลยแฮปปี้แอนดริวครับเตรียมเปิดตัวเอ็มบัปเป้ในวันจันทร์นี้สำหรับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับโอ้โหต้องมาตามสถานการณ์นะครับแล้วก็การเปิดตัวว่าจะใช้ไลขนาดไหนครับรอจบ ยู ซี แอล คืนนี้ครับเดี๋ยวรู้เรื่องในการโอ้โหสวมชุดขาวนะครับของเอ็มบัปเป้ น่าดูมากๆเลยนะครับ โอ้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้แล้วก็การเปิดตัวที่ใกล้เข้ามาแล้วครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมก็รอดูว่าจะเป็นยังไงในการเปิดตัวเอ็มบัปเป้กับทางเรอัลมาดริดนะครับผมน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย ดาวเตะวัยยี่สิบห้าปีกำลังจะไปโลดแล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลกับทางราชันชุดขาวนะครับ รอดูครับว่าวันจันทร์นี้จะเปิดจริงไม่จริงและคืนนี้ใครจะได้แชมป์ ยู ซี แอล ครับระหว่างทางดอร์ทมุนด์กับทางเรอัลมาดริดก็ต้องมาตามอีกทีหนึ่งไม่รออะไรทั้งนั้นครับไม่รอซอสเลย <laughs> มาตามข่าวสารกันต่อครับของอ๋องนะครับอองตวนกรีซมันไม่ได้พูดถึงนานแล้ว ล่าสุดมีทีมไหนสนใจมั่งครับมีการบอกว่าอองตวนกรีซมันเนี่ยมีค่าฉีกซัมเมอร์เนี้ยแค่ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์นะครับโอ้โหมาตามข่าวสารนี้กันหน่อยนะครับผมน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย รายงานข่าวจากเลกิฟอีกแล้วครับบอกว่าอองตวนกรีซมันครับอาจจะย้ายออกจากตราหมีแอตมาดริดด้วยค่าตัวสูตรจะถูกนะครับเพียงแค่ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์หากมีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ตัวรุกชาวฝรั่งเศสอย่างกรีซมันครับโชว์ผลงานได้อย่างแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรยอดเยี่ยมแบบแจ่มสะเดาเลยนะครับภายใต้การนำทีมของเดียโกซิเมโอเน่ทำไป สิบหก ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสาม เกมในลาลิกาสเปน ฟอร์มที่มันคงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ทำให้เขาติดทีมชาติฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองนะครับตามคาดเลยในการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่เยอรมนีแต่เขาอาจจะมีการโยกย้ายไปสโมสรใหม่หลังทัวร์นาเมนต์นี้จบลงนะครับ แอตมาดริดนะครับยืนยันคว้าตัวกรีซมันด้วยสัญญาถาวรเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หลังปีก่อนหน้านั้นพวกเขาดึงตัวกลับมาแบบยืมตัวแต่เลเกฟก็บอกว่าเขามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับกรีซมันตอนนี้ครับ ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีอย่างกรีซมันนะครับยังคงเนื้อหอมโดยมีหลายทีมในยุโรปและเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐให้ความสนใจ แม้ยังไม่เคยเล่นที่อื่นนอกจากในสเปนครับแต่เขาอาจจะพร้อมสำหรับความท้าทายย้ายไปเล่นในลีกอื่นก็ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องการดึงกองหน้ามาเพิ่มอีกคนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแบ่งเบาภาระของราสมุสฮอยลุนน้องใหม่ กรีซมันนะครับเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าสนใจเล่นในเมเจอร์ลีกซึ่งอดีตแข้งดังหลายคนจากลาลิก้าก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะลีโอเนลเมสซี่แล้วก็หลุยส์โซเรสนะครับเซร์คิโอ บุสเกส จอร์ดี้ อัลบา ยังไงก็ตามครับเจ้าของดาวซัลโวตลอดกาลของตรามีแอตมาดริดยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะย้ายออกจากถิ่นว่านตาเมโตรโปลิตาโนในทันทีโดยที่ยังมีสัญญาเหลืออีก สิบสอง เดือนนะครับสำหรับอองตวนกรีซมันกับทางตราหมีแอตมาดริดนะครับโอ้โหน่าสนใจนะครับ สถานการณ์ของกรีซมันจะเป็นยังไงต่อแล้วเนี่ย สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ทีมไหนสนใจควักเพื่อฉีกสัญญาเขาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับสถานการณ์ของกรีซมันในวัย สามสิบสาม ปีก็เริ่มเป็นเครื่องหมายคำถามอีกนะครับ โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะวัยรุ่น มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อหน่อยนะครับโอ้โหมาติดตามข่าวสารของเอ็มบูโมกันหน่อยนะครับรายงานล่าสุดจากเลเกฟอีกแล้วครับบอกว่าลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแล้วก็หลายๆทีมครับจับตาดูเอ็มบูโมของเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเอามาติดปีก รายงานล่าสุดบอกว่าไบรอันเอ็มบูโมนะครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเฉยเลยครับโดยตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้น่าจะมีการยื่นข้อเสนอ ปีกแคเมรูนอย่างเอ็มบูโมนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมาล่อไป เก้า ประตูกับ หก แอสซิสต์ระหว่างลงสนาม ยี่สิบเจ็ด เกม รายงานก็บอกว่า สอง ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกนะครับจับตามองก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิล จ้องที่จะเอาแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเอบูโมอย่างใกล้ชิดเลยซึ่งตัวนักเตะก็พร้อมย้ายออกจากสโมสรหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมในการยื่นเข้ามาหาเขาช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เราต้องบอกว่าไบรอัน เอ็มบรูโมนะครับย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัวเพียงแค่ หกจุดห้า ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเขามีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับโอ้โหน่าสนใจอีกแล้วครับ นิวคาสเซิลลิเวอร์พูลครับสนใจอยากได้ตัวไบรอัน เอ็มบูโมของเบรนท์ฟอร์ดพึ่งน้อย แล้วแบบนี้สถานการณ์ของบูโมจะเป็นยังไงครับเขาก็เปิดใจอยู่แล้วครับถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามารวมไปถึงเขามีใจที่อยากจะเปลี่ยนผ่าน มีใจอยากจะไปโยกไปเล่นทีมใหญ่อะไรเงี้ยครับก็มีการเปิดใจอยู่สำหรับไบรอัน เอ็มบูโมครับอายุอานามก็แค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับแต่ไม่สมกับหน้าตาใช่ไหมล่ะแต่อายุ ยี่สิบสี่ เองนะสำหรับเอ็มบูโมนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับน่าสนใจอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อหน่อยครับของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับเหมือนต้องสลายมโนแล้วครับสิงห์บลูเชลซีไร้แผนดึงโอซิมเฮนไม่เอาโอซิมเฮนนะครับมันเงียบไปพักใหญ่แล้วนะครับมาตามข่าวสารนี้กันหน่อยว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับจากฟาบริซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่บอกว่าเชลซีไม่มีแผนคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าเนื้อหอมของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วครับ นาโปลียอมรับว่าโอซิมเฮนมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมโดยเชลซีที่มีข่าวมาอย่างยาวนานเป็นหนึ่งในสโมสรที่คาดการณ์ว่าจะยื่นข้อเสนอ แต่ว่าล่าสุดครับโรมาโน่บอกว่าเชลซีไม่น่าจะขยับทาบทามคว้าตัวโอซิมเฮนแล้วด้วยแนวคิดที่แตกต่างในเรื่องของอายุแล้วก็ค่าตัวครับ นั่นเลยจะไม่ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากได้ตัวโอซิมเฮนนะที่อยากได้ตัวของหน้าคนใหม่เนี่ยเอามาแทนที่ของเอ็มบัปเป้กลายเป็นทีมเต็งซะอย่างนั้นเลยนะครับ โรมาโน่บอกว่า เชลซีจะเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการในฤดูกาลหน้าแต่ไม่มีการเจรจาหรือพูดคุยถึงดีลของโอซิมเฮนเลยไม่ว่าจะมีหรือไม่มีลูกากูอยู่ในข้อตกลงก็ตามเชลซียังไม่มีแผนที่จะคว้าตัวโอซิมเฮนในตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่บอกนะครับ ค่าฉีกสัญญาที่สูงถึงหนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์เกินเอื้อมสำหรับเชลซีครับซึ่งพวกเขาจะเป็นต้องขายนักเตะหลักบางคนออกไปเพื่อสร้างสมดุลให้กับ กฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าเชลซีครับอาจจะรับฟังข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เทรโวเชโลบาในขณะที่เอียนมาเซนอาจจะย้ายไปดอร์ทมุนด์แบบถาวรนะครับ ขณะเดียวกันครับโรเมลูลูกากูครับคาดว่าจะย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นการถาวรเหมือนกันท่ามกลางข่าวลือกับนาโปลีโดยเชลซียินดีตอบรับข้อเสนอประมาณสามสิบแปดล้านปอนด์เพื่อปล่อยให้หัวหอกชาวเบลเยียมอย่างลูกากูที่ยังมีสัญญาอีกสองปีเนี่ยได้ย้ายทีมนะครับโอ้โหน่าสนใจครับ สถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนก็น่าเป็นห่วงครับแต่ว่าเชลซีไม่เอาแล้วนะครับกลายเป็นทางเปเช่ที่เป็นตัวเต็งคว้าตัวไป มาทางด้านของ U-Score สามหกห้า ครับจัดแคมเปญใหญ่จัดๆเลยในเดือนนี้ครับเพราะว่ามีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่ โอ้โหทางด้านของอ่า U-Score สามหกห้า จัดให้เลยนะครับแจกของรางวัลรวมกว่าห้าล้านบาทในเดือนนี้ครับทายแชมป์ยูโรถูกครับชิงเงินกว่า ห้าแสน บาทครับแจกแสนทุกวันครับอือหือเพียงแค่ทาย quiz นะครับโอ้โหทางด้านของ U-Score สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ Euro Festival นะครับแจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์นะครับผมโอ้โหเอาแล้วครับแจกแบบแจกหนักๆแจกแหลกเลยของรางวัลรวมกว่าห้าล้านบาทกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ ถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับโอ้สะสมแต้มลุ้น iPad ก็มีเหมือนกันนะครับทายแชมป์ถูกก็รับไปเลยครับชิง ห้าแสน บาทนะฮะ มาทิ้งท้ายกันกับโรนัลโดหน่อยครับเมื่อคืนก็ไม่ได้แชมป์ก็ร้องไห้ไปตามไปตามตามเกมเลยสำหรับโรนัลโดครับแต่ทาง อัลนาเซอร์ครับ confirm ว่าโรนัลโดอยู่กับทีมต่อในปีหน้านะครับผม โอ้พี่โดก็ต้องอยู่ต่อนะครับเพราะว่าอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วรุ่งโรจน์นะครับเป็นคนที่เบิกร่องพานักเตะ จากลีกใหญ่ๆยุโรปเนี่ยไปเล่นที่เวทีตะวันออกกลางเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะว่าโรนัลโดเป็นคนเปิดก่อนนะครับเปิดก่อนให้ปูด ทางด้านของกุยโดฟิเอนกาครับ ซี อี โอ ของอัลนาเซอร์สโมสรชั้นนำในซาอุดิอาระเบียประกาศชัดเจนว่าคริสเตียโนโรนัลโดปีกพระกาฬจะอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับ ซูเปอร์สตาร์จากโปรตุเกสอย่างพี่โดถึงกับหลั่งน้ำตาหลังแพ้กับอัลฮิลาลเมื่อคืนนี้ ห้าสี่ ระหว่างการโดนจุดโทษตัดสินแชงแชงวะแชมป์คิงคัพออฟแชมเปี้ยนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังเสมอกันในเกมเวลาปกติ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ยอดแข้งวัย สามสิบเก้า ปีอย่างพี่โดนะครับจะหมดสัญญากับอัลนาเซอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมายความว่าเขาจะเหลือสัญญาปีสุดท้ายในซีซั่นหน้า พี่โดเนี่ยกระหน่ำไปถึง สี่สิบสี่ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ระหว่างการลงสนาม สี่สิบห้า เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลที่จบไป ซึ่งอัลนาเซอร์ครับก็ยังไม่อยากจะเสียเขาไปครับก็อยากให้พี่โดอยู่ต่อเพื่อที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ทางด้านของฟิเอนกายืนยันว่าโรนัลโดจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและสโมสรยังไม่มีการเปลี่ยนแผนการใดๆที่มีต่อนักเตะรายนี้ครับเชื่อว่าพี่โดยังสร้าง การตลาดให้กับอัลนาเซอร์ได้อีกยาวๆเลยนะครับผม นั่นแหละครับก็ confirm ว่าพี่โดจะอยู่ต่อกับอัลนาเซอร์นะครับแต่เมื่อคืนพลาดแชมป์ไม่ได้แชมป์คิงคัพออฟแชมเปี้ยนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ น่าเห็นอกเห็นใจพี่โดเหมือนกันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกข่าวที่เอาไปฟังครับก็เป็นข่าวสำหรับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆครับอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนสำหรับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านนะครับผมขออวยพรทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันกินอะไรก็ขอให้มีความสุขมีความอร่อยอย่างที่ใจหวังปรารถนา จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย